คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องละอม Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะคะ ก็คือเพลง อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนนะคะ ก็คือแบบนี่นี่นี่ก็แบบรูปแบบรัวๆเลยนะคะ ทุกคน อุ้มก็ได้ทิ้งวิดีโอไว้แล้วนะคะ ไว้ต้นคลิปทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็เข้ามาที่แอป CapCut เลยเนาะ แล้วก็กดโปรเจกต์ใหม่นะคะทุกคน แล้วเราก็เลือกรูปมาเลยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ภาพนะคะ ทุกคนก็ไอที่เป็นคำๆก็สามารถไปทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจทำก็ทักมาขอได้นะคะทุกคน ส่วนรูปภาพเราก็เอารูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้อุ้มก็ไปเอารูปดาราที่แบบอุ้มปลื้มมากๆมานะคะทุกคน แต่ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันให้แค่สิบแปดรูปภาพนะคะ ทุกคนจำกัดเนาะหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมาให้เราแล้ว แล้วเราก็ไปเลือกเพลงได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเพลงเนี่ยก็สามารถทักมาขออุ้มก็ได้นะคะ จะทักที่ ไอ จี หรือ TikTok เอ้ย TikTok บันทึก ไม่แน่ใจว่าบันทึกได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปแล้ว ทุกคนก็สามารถจิ้มแบบจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ไปขอได้นะคะทุกคน อ่า นี่เราเราก็ปรับตามขนาดวินะคะ อุ้มก็ขึ้นไว้ให้ข้างๆแล้วนะคะทุกคน ก็ปรับตามที่อุ้มบอกได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเร่งความเร็วแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะคะทุกคน ค่ะ พอมาถึงรูปสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ลบวิดีโอ ลายน้ำของแอป CapCut ออกไปนะคะทุกคน แล้วเราก็ลองกดเล่นดูนะคะว่า
คนที่กำลังตามหา
เพลงเราไหม ถ้าไม่ตรงก็สามารถปรับแก้ไขได้นะคะ ตามที่ตัวเองต้องการเลย แล้วก็กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้นได้เลยนะคะทุกคน ก็ลองไปทำเล่นดูได้นะคะ นี่ ใครที่สมัครแอป CapCut แล้วเนี่ยก็ทิ้งแม่แบบไว้ให้คนอื่นเล่นได้นะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากได้เพลงอยากได้รูปก็ทักมาขอได้นะคะ แต่ไม่ใช่รูปดารานะทุกคนที่ไม่เขียนว่าอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนนะทุกคน โอเค ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย